สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าใต้ชนบทมาแล้วเพื่อนๆวันนี้เมนูยำทะเลนะคะ ยำทะเลกินกับข้าว มีปูมีกุ้งมีปลาหมึกนะคะ นี่ได้แล้วตอนแรกว่าจะยำใส่ วุ้นเส้นใส่อะไรก็เลยโอ้ มันกินลำบากเนาะ <laughs> เนี่ยจะกินกับข้าว นี่นะคะราดลงไปเลย อืม นี่แหละจิ้มมันมันก็คล้ายๆกับเรามาจิ้มน้ำซีฟู้ดนั่นแหละเพื่อนๆเนาะแต่เราราดไปเลยปูเนี่ยมันก็กินยากอยู่แล้ว เนาะ นี่ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดู ไปไปกินกันเพื่อนๆนี่ อือนี่กินกับข้าวตอนแรกว่าจะเอาวุ้นเส้นเนาะกินกับข้าวนั่นแหละอร่อยดีกับน้ำยำเนาะ ไป กินผักเยอะๆเอานี่ ไปกินกันนอกบ้านเนาะ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาเพื่อนๆโอ้ย มากินกันเฮ้ย มันเอียงมันไม่ตรงเฮ้ยช่างเถอะมากินกันเอาเสื้อออกก่อนให้มันดูสวยๆ <laughs> อากาศมันดีวันนี้อากาศดีวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเด้อเพื่อนๆเนี่ยขณะนี้เวลาจะ เวลาที่ยายไลฟ์สดนั่นแหละเนี่ย ยายมัวแต่เข้าสวนเออ มัวแต่เข้าสวน เนี่ยกินกับข้าว อืม อืม ปูแล้ว ปูเดี๋ยวกินคนเดียวเลย <laughs> มันกินยาก <laughs> วันนี้เป็นเมียฝรั่งไฮโซเด้อ <laughs> เมียฝรั่งไฮโซ ไฮโซตอนกินยำปุยำทะเลนี่แหละ อืม เหมือนเราจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ อืม อืม หาหมึกทาโกะไม่ได้อันนี้มันหมึกอะไรอะเนี่ย อืม อร่อยอยู่ หมึกกระดอง อืม กินผักเยอะๆเอา กินเป็นเมี่ยง กินเป็นเมี่ยงเอาเพื่อนๆอืม แล้วค่อยสดเอาน้ำ เมียฝรั่งไฮโซ อืม นานๆกินทีอร่อยอยู่ ขึ้นมาจากสวนก็บ่ายสองแล้ว มัวแต่ตอบคอมเมนต์มั่งทำนู่นทำนี่มั่ง <laughs> นั่งพัก เนื้อชอบกินกับข้าวยำ แบบว่าไม่ต้องใส่วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นมันอืด มันเลยไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่ อืม ปูนี่นะ ยายเคยซื้อมากินแล้ว ถ้าเจอสดนะคุ้มมากเลย กำ เนื้อเยอะ แต่ว่า ถ้าไม่สดก็ โอ้นี่ อุ้ยเผ็ด ใส่พริกเยอะมากเลย ไม่มีที่แกะปู เอาที่แกะวอลนัทมาแกะปู <laughs> อืม อร่อยสะใจเลยเพื่อนๆเลย อู้ย อร่อยอร่อย ถามพี่หมื่นกินบ่เนี่ย เดี๋ยวจะแกะให้ดู ยายก็กินไม่ค่อยเป็นหรอกไอ้ปูปูเนี่ยนะ <laughs> ปูปูปลาปลา เอาลืมเอาอะไรมาใส่เปลือกมัน ใส่ไปในนี่แหละ โอ้เนื้อเยอะอยู่เพื่อนๆเพียบเลย แต่ยายแกะไม่ค่อยเป็นกินไม่ค่อยเป็นกับเขาหรอก อืม ห้ามือห้านิ้วเลย โอ้ย <laughs> สองมือสิบนิ้ว อายเขาแท้ กินปูโชว์อายเขาแท้ เดี๋ยวยายกินคนเดียวเด้อปูเด้อ ไม่กินโชว์หรอก อ่ะ อุ้ยอร่อย อร่อยเหนือคำบรรยายเลย เส้นละกุ้ง มีแต่ปลาหมึกกินปลาหมึกก่อน เผ็ดก็เผ็ดอ่ะ อยากให้มันเผ็ดเผ็ดไงอยากให้มันแซ่บๆยำมันต้องเผ็ดเผ็ดเนาะ อืม สวย อืม อืม ปูเดี๋ยวค่อยแกะกินคนเดียว มันแกะกินยาก แกะโชว์ไม่ได้อายเขา <laughs> อืม อืมพี่มันจะตัดหญ้าแล้ว โอ้ย ออกจะเหนียวนิดนึงเนี่ย คราวหลัง ต้องต้มให้นานหน่อย เราไม่เคยกินนะ เราเพิ่งกิน ยายต้มพร้อมกัน อืม คราวหลังจะต้มให้นานหน่อย อืม กำใหญ่ โอ้โห กำใหญ่ เนื้อมันออกมาข้างนอกเลยเนี่ย นี่ อืม สดมากเลยอันนี้ เดี๋ยวจะเอามาแกะหน่อย ทำยังไงอะเพื่อนๆอุ้ยอายเขาแท้อุ้ยแกะไม่เป็นอุ้ย อุ้ย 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 <laughs> อย่าว่ากันเด้อยายกินไม่เป็นเลยจริงๆแบบปู นี่แหละเขาถึงว่า เมียฝรั่งชนบท ตั้งชื่อช่อง ตั้งชื่อช่องตามสภาพตัวเองนะเพื่อนๆ เพราะว่า มันชนบทจริงๆเลยยายต๊ะนะ ไม่ค่อยประสีประสาอะไรเอาข้าวลงก่อน อุ้ยอันนี้ อันนี้แบบ สดมากเลย เนื้อเต็มเลย อุ้ยหลบไปสิแมงวัน ที่แกะปูยายก็ไม่มี <laughs> โอ้ยอายเขาแท้ คนไทยเราดูไม่เป็นไรนะ ห้ามฝรั่งดูเด้อ นี่เห็นไหมอืม ทำไม่เป็น ดึงก่อน ชิมก่อน เวลามันยาว นี่ อืม สดมากเลยคุณแม่ เนื้อเต็มเลย ซื้อบ้านเรายังไม่ค่อยสดเลย บ้านยายนะ บ้านยาย <laughs> แค่นี้แหละเพื่อนๆ โอ้ย เดี๋ยวจะกินเอง เดี๋ยวกินคนเดียวดีกว่า ไม่ไหว อายเขา <laughs> ไปไปไป แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปเอากระดาษก่อน ไม่ไหวไม่ไหว อืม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  เอาให้อายเขาแท้ บ๊ายบาย คิดถึง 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 <laughs>